เลยค่ะของโปรดเราสับปะรดไม่ใช่สับปะรดนะคะ เอ่ออยากจะเริ่มต้นลดน้ำหนักแต่ว่าเอ๊ะจะลดยังไงก่อนนะคะก็คือเริ่มแรกก็คือให้เราลองดูอาหารที่เราทานนะคะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราทานอาหารอะไรบ้างอย่างเช่นแบบในหนึ่งจานนะคะจะต้องมีส่วนที่เป็นโปรตีนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีผักนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็จะต้องมีวิตามินและเกลือแร่ที่ครบเรื่องการการทานอาหารที่เป็นแบบพวกแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะลด แป้งหรือว่าแบบเลิกกินแป้งไปเลยนะคะเพราะว่าคือจริงๆแล้วอะค่ะคือแป้งก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายเราเพราะว่าแป้งอะค่ะก็คือจะเป็นส่วนที่ให้พลังงานกับร่างกายเราซึ่งช่วงที่ลดน้ำหนักใหม่ๆอะค่ะก็เราไม่ได้แบบแนะนำให้แบบตัดแบบแป้งออกไปเลยงดกินข้าวไปเลยแต่ว่าเราพยายามแบบ ให้เปลี่ยนนะคะเปลี่ยน การทานแป้งจากแป้งขาวหรือว่าข้าวขาวอะค่ะมาเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคาร์โบไฮเดรตซ้อนก็คือ เป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งเวลาทานแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน มากกว่ามากกว่าการทานคาร์โบไฮเดรตปกตินะคะก็อย่างเช่น พวกธัญพืชพวกข้าวโพดหรือว่าพวกลูกเดือยนะคะอย่างวันนี้คือเทคนิคการจัดจานน่ะก็คืออันนี้ก็คือถือว่าครบทุกอย่างแล้วนะคะก็จะมีผักนะคาร์โบไฮเดรตก็คือจะมีลูกเดือยกับ ข้าวโพดซึ่งอันนี้ค่ะจานนี้ก็ถือว่าครบแล้วแต่เพียงแต่ว่ายังขาดโปรตีนเพราะว่าเดี๋ยวส่วนตัวคือเดี๋ยวจะไปทานโปรตีน shake นะคะ